สบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟจีทุกทท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางส่องยูทูบบ่าวเอิ้องลาวไต่เนาะครับพี่น้องก็ี๋ยวคืนวันนี้ครับพี่น้องบ่าวเอิ้องเนาะลงมาเกี่ยวเข่าพี่น้องเนาะเข่าก็ถอกลายได้เลยเนาะครับพี่น้องจะได้กับผาไปก็ตังใจในเด้อพี่น้องเนาะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับพี่น้องวันนี้ก็บชิโรมาสาวเหน่เด้อเพราะว่าแดดเนาะพี่น้องมันแดดร้ายเนาะ เกี่ยวประมาณ8เมงนี่หละเราก็สิด้ข้นเนาะแต่บาบาเอิ้กมี่นะเนาะสีมาน้าเสนเเนื้อนะครับพี่น้องไ้เอฟซีได้เบิ่งน้ำกันเนาะว่าคนไทยเห็ดหน้านี่สุดยอดดีๆนะครับพี่น้องซึ่งมามีเครื่องมือที่ท่านสมัยนะครับพี่น้องใส่ในการเกี่ยวเขาเนาะเอิ้กได้เห็นก็สุดยอดดีๆครับพี่น้องคนไทยเพม่อนเนาะเดี๋ยวว่ารวดเดียวท่านใจดีถามว่าสะใส่แบบใส่แบบนี้เนะครับพี่น้องใส่เกี่ยวเนาะแบบนี้เนาะ ก็คือชีนาเนอะพี่น้องนานพรสมควรคือเพวกใส่เกี๊ยวด้วยเนาะครับพี่น้องเกี๊ยวเขาแต่ว่าคนไทยแบบนนี่มีรถเนาะครับพี่น้องมีรถที่ทันสมัยเนาะมีเครื่องมือที่ทันสมัยในการที่ว่าใส่เห็ดหน้านะครับพ ok. ี่น้องสุดยอดดีๆเนาะเยอะพวกจิไปเบิรงเนาะครับพี่น้องพร้อมแล้วเข้าไปหาไปช่วงนะครับพี่น้องวิดีโอน้ำกันก่อนเนาะเดี๋ยวจึงมาสรุปน้ำรังกันอีกเนาะครับพี่น้องนะครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิรงกันเด้อเนาะ มาดูรถเกี่ยวข้าวอีกเช่นเคยนะครับผมขัดเปลี่ยนบนเวียนอับงรถตีนินนะครับรถเกี่ยวก็ยังพอมีหลงเหลืออยู่นะครับผมขับโดยน้องกอลับอายุ13ครับผมลูกชายผู้ใหญ่พ้อมบพามาอยู่ที่สละบุรีครับผมวิหารแดงฮะนา30ไร่ครับมีเจ้านี้เจ้าเดียวนะครับที่ทำ คนอื่นเขาไม่ทำกันนะครับผมนนี้มาแกะกล่องเลยนะครับเป็น เจไฟเทอร์โบคู่นะครับผมส่วนตัวเดินเป็นของสองร้อยครับเตอร์ยี่สิบแปดครับช่วงล่างสิบดลูกครับโค้ oh, ได้ครับยี่สิบแปดมาตรฐานเลยนะครับผมตู้แอร์ครับราคาอยู่สองจุดห้าล้านนะครับที่ผมเคยบอกไปเคยรีวิวไปนะครับพัเนีใหม่ล่าสุดนะครับติดเจริญตัวน,นี้ ถ้าบรรยากาศดีจัดท่าแถวนี้ไม่น่ามาเกี่ยวข้าวนะครับน่ามาการเตเตคนฮะเป็นนาปังนะครับเขาปลูกข้าวเบอร์เบอร์แปดห้านะครับผมเขาบอกเขาลองทำอะมีเข้าคนเดียวนะครับที่ลองทำคนอื่นเขาไม่ทำกันนะครับผม อันนี้ก็ข้าวม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับมันโดนร้อนนะอน่ที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปนะครับม,มรู้จาักการไหลอนะ่ะเป็นดินทรายนะครับที่ที่แถวเนี้ยฮะอย่าดูจับสีแผกนะ มีกล้องรอบคันนะครับผมหัวแอร์เย็นเย็นสบายฮะไม่ต้องตากแดดนะครับชั่วงนี้เนี่ยอากาศมันร้อนนะ เป็นสีน้ำเงินนะครับจะเน้นเป็นสีน้ำเงินนะครับผมนากระทงไม่ใหญ่นะครับมีหลายกระทงมากครับเป็นจุดกระทงเลยนะครับ จะเป็นคล้ายๆเหมือนนาปีบอรอนด้วยนะครับน่าจะมีเกิกนสิบตะคงนะครับผมเห็นว่ามีหลายล็อกมากเลยล็อกลาประมาณ ไล่หนึ่งฮะไล่สองไล่สามไล่ครับ ก็อมวัยรุ่นอายุพยานะครับผมนี่มีใดเป็นระบบขายคอด้วยนะครับเหแบบ็นไหมใดเวลาติดคอแลครับ ไ้รุ่นอนยุพยานะครับผมมาคันเดียวนะครับเขามีรถสามคันแถวนี้มันน่าจะไม่โหมด้วยนะครับเป็นดราซครับ ไปหนึ่งทำสองหนนะฮะหรือไม่ก็ทํำหนเดียวนะครับ พินนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามองทางนี้มันก็ไหลก็ไหลใช้ได้นะเลยนะครับข้าว โบของสีโตสักนะครับผม s เทอร์โบฮะตรงนี้นี่กำลังมาแรงป้านะครับพี่น้องสุดยอดดีๆเนาะบอกเออเค้นนะเกือมีความขีดนะครับพี่น้องแบบวป้าป้ามันคือผลิตไหลจะได้นะครับพี่น้องแบบนี้เนาะสุดยอดดีๆเนาะคนไทยพี่นเนาะที่ว่าผลิตเองใส่เองนะครับพี่น้องเครื่องมือที่ท่านใช้เนาะครับพี่น้องในการที่ว่าเห็ดหนาเนาะถ้าไหลมาเนี่ยโอ้สุดยอดดีๆเลยครับพี่น้องเนี่ยหน้า สี่เอ็กตาสามเอ็กตาย่านมือเดียวนะครับพี่น้องเกี่ยวเขาเนี่เนาะสุดยอดดีๆเนาะเอฟสี่นะครับมีความคิดเห็นจะได้เนี่ยครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับพี่น้องเนาะมืมาเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและการนะครับพี่น้องแล้วับพี่น้องสําหรับคลิปนี้พีนี้บ่เออกก็สิมีเพี่เอกจนี้เด้อเนาะเออกก็สิขอตัวไปเกี่ยวเขาก่อนครับพี่น้องบาดนี้เนาะสวยได้ดงมากําลังสิลงเกี่ยวเขานะครับพี่น้องก็เลยว่ามาแวะอัดคลิปเพื่อ เอฟซีได้เบิ่งน้ำกันแล้วครับพี่น้องว่าเบอร์เกียรย่งแน่แล้วในแตาหม้อเนเนาะเบอร์เกี่ยแก้วขาวเ้ยบริภาวะหยอดย่ามระดูเลยเนาะครับพี่น้องหอดระดูเก็บเกี่ยวเลยเนาะแล้วครับพี่น้องก็จะไม่มียังได้เนาะอย่าลืมฝากไปกี่ยั้งใจทั้งย้อนยุคเล็กน่อยเบอร์นิดเด้อนนะครับพี่น้องเนาะสำหรับมือนี้ีพีนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำมาสวัสดีบาย